สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุมิตา นันวิโรพรม เลขที่ สามสิบห้า อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับเจ็ด โรงเรียนบ้านตาขุนวิทยา วันนี้หนูจะมาทำเทอร์โมมิเตอร์อย่างง่าย เสนอ อาจารย์สโรชาทองนุ่น วิชาปฏิบัติการสอง เทอร์โมมิเตอร์ คือเครื่องมือที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิ หรือระดับอุณหภูมิโดยใช้หลักการต่างๆ สามารถวัดอุณหภูมิของของแข็ง ของเหลว หรือก๊าซได้ ซึ่งมีส่วนประกอบด้วยองค์ประกอบหลักสองส่วน ได้แก่ เซ็นเซอร์อุณหภูมิ และหน่วยแสดงผล ซึ่งแปลปริมาณทางกายภาพเป็นตัวเลขสำหรับผู้ใช้งานอ่านค่าอุณหภูมิ วิธีการทำ นำดินน้ำมันใส่ในหลอด นำสีผสมอาหารใส่ในขวดแก้ว นำน้ำใส่ในขวดแก้วที่มีสีผสมอาหารอยู่ นำหลอดที่มีดินน้ำมันติดอยู่ มาใส่ในขวดแก้ว และกดปิดฝาให้แน่น นำกรรไกรมาตัดหลอดส่วนที่มีดินน้ำมันติดอยู่ จากนั้นนำไปใส่ในน้ำร้อนและน้ำเย็น จะเห็นได้ว่าในน้ำเย็นจะไม่มีน้ำขึ้นมา ในน้ำร้อนจะมีน้ำขึ้นมา
สรุปผลการทดลอง จากการทดลองเมื่อนำขวดลงไปแช่ในน้ำร้อน น้ำจะเกิดการขยายตัวจึงทำให้น้ำขึ้นมาที่หลอด แต่เมื่อนำขวดไปแช่ในน้ำเย็น น้ำจะเกิดการหดตัว ทำให้น้ำไม่ขึ้นมาที่หลอดได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณค่ะ